สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา เล่าเรื่องประสบการณ์ติดโควิดนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็มาพักตัวรักษาตัวอีก สิบสี่ วันนะคะ เอ่อ กลับจาก hospitel ก็ได้หลายวันแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้มา อัดคลิปสักทีเนาะ แบบรักษาตัวบางทีมันยังเหนื่อยๆอยู่นะคะ คือจะมาแชร์ประสบการณ์การติดโควิดนะคะ คือจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ การติดโควิด คือแรกๆ เดี๋ยวไปย้อนดูคลิปแรกนะคะ ที่ที่ตอนที่ไปรักษาอยู่ hospitel วันแรก กับตอนนี้ก็คือปอดดีขึ้นแล้ว เอ็กซเรย์ปอดดีขึ้นแล้ว แต่ว่า เราต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือว่า hospitel เนี่ย สิบสี่ วัน แล้วพอหลังจากเราหายปอดดีขึ้น ค่าไต ค่าปอด ค่า อ่าเลือด ค่าน้ำตาลเราดีขึ้น คุณหมอจะให้กลับบ้านเพื่อมารักษาตัวอยู่บ้านอีก สิบสี่ วัน ให้ครบกำหนด สิบสี่ วันทำไมถึงต้องมารักษาตัวอีก สิบสี่ วันที่บ้านใช่ไหมคะ ก็คือ หลังจากที่อันอันนะคะ ไปถามคุณหมอว่าทำไม เพราะอะไร คุณหมอว่าเพื่อป้องกัน รักษาปอดเราจากโรคภายนอก แล้วก็เหมือนถึงว่าเรามาปรับตัวอยู่ในบ้าน หรือห้องหรือคอนโด เพราะปกติแล้วเราอยู่ในบ้านหรือห้องคอนโดเนี่ย มันจะเป็นที่ของเราใช่ไหมคะ มันจะเป็น safe zone ของเรา เราจะไปตรงไหนมันก็คือของของเรา มันจะเป็นอะไรของเรา แต่เนี้ยเราไปรักษาที่อื่น หรือโรงพยาบาล เช่น ถ้าอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ อย่างแฟนอันอยู่ที่โรงพยาบาล อย่างสามี ก็คือจะนอนอย่างเดียว เพราะเขาเป็นผู้ป่วยสีเหลือง เขาจะนอนอย่างเดียว หมอจะให้นอนอย่างเดียวนะคะ คือลงปอด ปอดเป็นจุดเป็นฝ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะนอนอย่างเดียว กินยาแล้วก็นอน กินยาแล้วก็นอน กลับมาบ้านก็ต้องมาปรับตัวในการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนที่เคยทำใช่ไหมคะ อย่างอัน อย่างลูกสาวอย่างนี้ ก็คือลงปอด ปอดเป็นฝ้าอักเสบ แต่ไม่เป็นจุดไม่ร้ายแรงใช่ไหมคะ ก็นอนไม่มีอะไรทำ นอนกินนอนกินนอน พอกลับมาบ้าน เราอยู่บ้านเราจะไปข้างนอก เราจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นใช่ไหมคะ เราเคยชินแบบนั้น มันก็ยังทำไม่ได้ เพราะยังไม่ครบกำหนด ตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ เพื่อไม่ให้ปอดเราเนี่ยติดเชื้ออีกครั้งนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจลองไป search ของคุณหมอของขวัญดูนะคะ นั่นคือเป็นประโยชน์มากนะคะ ไม่ได้ อ่า ไม่ได้พาดพิงหรืออะไรนะคะ ก็คือจะเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือบางทีก็เราก็ไม่ได้เก่งหรืออะไร แต่ว่าเราแชร์ประสบการณ์ตัวเราเองนะคะ บางทีเราก็ชอบไปฟังคุณหมอของขวัญว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้จริงๆนะคะ มันจริง มันจริงที่คุณหมอบอก มันจริงๆนะคะ มันเป็นตามขั้นตอนของมันจริงๆ อาการเริ่มแรกเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงต่อหนึ่งสองสามมันเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอันตรายต่อเราหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ วิธีการป้องกันเหรอ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะทุกคนก็น่าจะป้องกันตัวเองอยู่แล้ว อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นว่าถ้าติด พยายามอย่าอยู่บ้านค่ะอย่ารักษาตัวอยู่บ้านให้ไปหาหมอหรือ ประสานงาน hospital หรือ รักษาตัวที่มันไม่ใช่บ้านนะคะ เพราะบางทีการรักษาตัวอยู่บ้านมันทำให้เราอ่ะไม่รู้จักว่า เราปอดเราเป็นยังไงเพราะมันอยู่ข้างในใช่ไหมคะปอดเราเป็นยังไง อ่าร้ายแรงแค่ไหน อาการของเราคือยังไงอย่างเงี้ยค่ะพยายามอย่าอยู่บ้านนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวจะมาแชร์ เป็นคลิปๆไปนะคะเพราะว่าก็หัดทำเหมือนกันเนาะบางทีอาจจะคุยไม่รู้เรื่องบ้างก็ได้นะคะมีอะไรก็แนะนำได้เนาะเพราะว่าเพิ่งจะหัดทำคลิปทำ YouTube <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ